เท่าไหร่นะ 29,000 29,000 ชัวร์เปล่า 29,000 สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชม ช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดปทุมอยู่ตอนนี้นะคะ เหมือนเคยนะคะ อย่างที่แอมบอกว่าให้ลูกค้าเข้าไปกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ภายในช่องให้แอมด้วยนะคะแอมสัญญาว่าหลังจากนี้นะคะจะเอาคลิปรีวิวรถสวยๆนะคะ มาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ เหมือนเช่นวันนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ของ Ford รุ่น XL Passport นะคะ ราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 692,000 บาทนะคะ เรียกได้ว่าสวยงามแต่งดุดันแต่งตามใจลูกค้าทุกอย่างนะคะ ลูกค้าอยากได้อะไรนะคะ ลูกค้าทักเข้ามาได้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าจองออนไลน์นะคะ ผ่านช่องทางของ YouTube นะคะ เรียกได้ว่าเราจัดสรร ให้ลูกค้าตามงบประมาณ ที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งทั้งหมดที่แอมใส่ให้ลูกค้าท่านนี้นะคะ มีชุดแต่งอะไรบ้างนะ ชิ้นแรกนะคะที่เห็นเด่นๆชัดๆมากๆนะคะ จะเป็นตัวชุด กันชนด้านหน้านะคะ กันชนด้านหน้าจะใส่เป็นตัว F150 นะคะ เรียกได้ว่าสวยงามมากนะคะ ตัวกรอบกระจังตัวครอบ กระจังอันนี้ไฟ LED เต็มดวงนะคะ แล้วก็ตัว FORD Ford ภาษาอังกฤษใช้เป็นสีแดงนะคะ ตัดเพื่อให้ภายหน้ารถนะคะ ดูสวยงามแล้วก็ดุดันมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวชายกันชนด้านล่างนะคะ จะมีไฟ LED ให้ นะคะ เป็นไฟตัว C เนาะแล้วก็ตัว ชุดด้านหน้าด้านใต้นะคะ จะเป็นตัว ตัดสีทูโทนให้นะคะ สีดำตัดสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ ในโซนของด้านบนบ้างนะคะ จะเป็นตัวสกู๊ปจะเป็นสกู๊ปทรงแรดนะคะ เป็นสีทูโทน สีดำด้านตัดสี ดำเงานะคะ เพื่อให้รถดูสปอร์ตแล้วก็สวยแล้วก็บึกบึนเพิ่มมากขึ้นนะคะ อัปเกรดด้วยไฟหน้านะคะของ Mustang นะคะ จะใส่ไฟ Running Daytime ให้นะคะ ใส่ไฟ ครีบฉลามให้แล้วก็ใส่ลูกแก้วให้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราพามาดูในโซนของด้านข้างบ้างนะคะ ว่าแอมใส่เติมเพิ่มชุดแต่งอะไรให้กับลูกค้าท่านนี้นะคะ อย่างเช่นชุดไฮไลท์สุดๆนะคะ จะเป็นตัวแม็กยางนะคะ อันนี้เราใช้เป็นแม็กลายก้านนะคะคลิปสีแดงด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงตัวยาง อันนี้เราใช้ยาง ดอกใหญ่นะคะ เป็นยางของยี่ห้อมันเตอร์นะคะ AT3 นะคะ เรียกได้ว่าเป็นยางที่กำลังสุดฮอตอยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ แล้วก็คุณภาพดีด้วยนะคะ ที่เราเลือกใส่ให้ลูกค้านะคะ รวมถึงซุ้มล้อ อันนี้นะคะเข้า มากับชุดเซตของชุด F150 นะคะ เป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วไม่มีหมุดด้วยนะคะ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นแบบมีหมุดสแตนเลสอยู่ด้านข้างด้วยก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้มีหมุดหรือไม่มีหมุดนะ แอมใส่ให้ลูกค้าได้ทั้งหมดนะคะ รวมถึงตัวสติกเกอร์ลายกราฟิกนะคะ อันนี้เราใส่ ให้ลูกค้า ด้วยนะคะ ลูกค้าเลือกได้ว่าจะเอาสติกเกอร์ลายไหนนะคะ อันนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็น Ranger ตัดด้วย Wildtrak สีแดงนั่นเองนะคะ รวมถึง accessory เล็กๆ น้อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบ้ากันรอยครอบมือเปิดตัว กันสาดนะคะ รวมถึงราวหลังคา อันนี้เราก็ใส่เป็นสีดำด้านให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราพามาดูในโซนของด้านหลังนะคะว่า อุปกรณ์เสริมที่เราใส่เพิ่มให้ลูกค้ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอมจะพามาชมในโซนของด้านหลังนะคะว่า แอมจัดการใส่ชุดแต่งอะไรสวยๆให้กับลูกค้าท่านนี้บ้างนะคะ ชิ้นแรกเลยเนาะจะเป็นตัว roll bar หลังเหล็กนะคะ เป็นของ Outlander อันนี้เป็นตัวท็อปของ Outlander เลยนะคะ เรียกได้ว่ามีตัวเหล็กนะคะที่พ่นสีแดงนะคะ ใส่ คู่กับตัว roll bar ให้ด้วยนะคะ เป็นตีตาของ Outlander นะคะ สำหรับตัว roll bar หลังอันนี้นะคะใช้งานได้จริงนะคะ รับน้ำหนักได้จริง แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ให้พร้อมกับตัวชุด roll bar หลังเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมคู่เซตกับตัวกันชนท้ายนะคะกันชนท้ายเหล็กอันนี้เป็นยี่ห้อของ Outlander เช่นกันนะคะ รับน้ำหนักได้จริงด้วยนะคะ มากกว่า 100 กิโลนะคะ แล้วก็เป็น ตัวท็อปของกันชนท้ายยี่ห้อ นี้ด้วยนะคะ คือของ Outlander เนาะมีห่วงลากจูงให้ แถมชุดลูกบอลนะคะ ชุดลากเรือให้ลูกค้าด้วยครบเซตเลยนะคะ ใส่อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะ จะเป็นตัวสติกเกอร์ ฝาท้ายนะคะ เป็นลายล้อแล้วก็ตัว ดาบท้ายเบ้ากันรอยนะคะ ที่เราใส่เพิ่มเติมให้ลูกค้าทั้งหมดนะคะ เพื่อให้ดูในโซนของท้ายกระบะ ลูกค้าหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับชุดแต่งทั้งหมดนะคะ ก็ยังบอกลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ ว่าแอมทำการ คืนให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดหน้า ตัวกระจังหน้า ตัวกันชนท้ายนะคะนี่แอมทำคืนให้ลูกค้าทั้งหมดด้วยเช่นกันนะคะ ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้โปรโมชั่นเหมือนรถคันนี้นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 29,990 บาทเท่านั้นเองนะคะ มีบริการส่งมอบรถนอกพื้นที่ด้วยนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ ให้ถึงบ้านลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ จองผ่านช่องทางของออนไลน์นะคะ เรียกได้ว่าอำนวยความสะดวกให้ลูกค้า ทุกพื้นที่นะคะที่ออกรถที่ Ford Auto Gallery กับเรานะคะ ฝากช่องทาง ติดต่อ ในช่องทางของแอมฟอร์ดปทุมด้วยนะคะ ให้กดไลค์กดติดตามกันไว้นะคะว่าภายในคลิปจะเอารีวิวรถสวยๆนะคะ ที่เราทำการส่งมอบนะคะ มาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกัน อยากได้ข้อเสนอไหน อยากได้ชุดแต่งแบบไหน capture หน้าจอแล้วก็ส่งเข้ามาในลิงก์ไลน์ของเราได้เลยนะคะแอมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปให้นะคะสำหรับวันนี้ นะคะแอมขออนุญาตนะคะ รีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก่อน เตรียมตัวที่จะเดินทางไปส่งมอบให้ลูกค้าที่จังหวัดนครราชสีมานะคะ ลูกค้าจองผ่านช่องทางของออนไลน์มานะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแอมจะเอารถรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ